สวัสดีค่ะ ANCHAREE นะคะ วันนี้ก็จะมา ทำผมลอนนะคะ ในสูตรแล้วก็แบบฉบับที่อันทำอยู่ทุกวันนะคะ ขอเวลาเพื่อนๆสักครู่นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำผมด้วยเครื่องมืออันนี้ ซึ่ง CKL เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในเว็บนะคะ มันทำได้2อย่าง คือแบบลอนกับแบบตรงนะคะหนีบดัดตรง ซึ่งวันนี้อันก็จะมาทำผมลอน นะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับอันนะ อุปกรณ์ของอันคือหลังจากที่บำรุงผมอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็แสกผมครึ่งศีรษะแบบนี้ ครึ่งศีรษะแบบนี้นะคะ แสกเสร็จแล้วก็ในหนึ่งข้างแบบนี้ อันจะแบ่งผมประมาณ3ช่อนะ3ช่อแบบนี้นะคะ ซึ่ง ก็จะประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ เราจะมาเริ่มกันเลย ซึ่งลอนของอันในวันนี้คือเป็นลอนที่ม้วนลอนเข้าหน้า บางท่านอาจจะหน้าบางท่านอาจจะเหมาะกับการม้วนลอนออกแบบเซ็กซี่นิดๆ แต่ว่าวันนี้ก็คือ โดยส่วนตัวชอบม้วนเข้าค่ะ นะเวลาเซ็ตผมอะเราก็เซ็ตเองได้ง่ายๆนะคะ ในการม้วนก็คือ ส่วนมากจะชอบ ให้แกนนะคะอยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้น เพราะว่าเราสามารถบิดได้ นะ แล้วก็ผมช่อต่อไปก็ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้ว ซึ่งการทำผมลอนแบบนี้โดยส่วนใหญ่ นะ ในทุกๆครั้งที่อันทำคืออาจจะไม่ใช้หวี แบบนี้นะคะ สัก 3-4 วินับในใจก็ได้เพื่อนๆ ถ้าเราไว้นานมันอาจจะทำให้ผมแห้งแข็งกระด้าง แต่ว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนบำรุงดีๆนะคะ ความร้อนแล้วก็ปรับได้นะ เพื่อนๆเห็นแสงตรงนี้ แต่อันอยากได้ความร้อนแรงๆเนาะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะคะ 3ช่อใหญ่ๆไม่พอ เพราะเป็นคนผมหนาเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะแบบ นะเพื่อนๆต้องระวังนะคะช่อข้างหน้าเรามี ส่วนที่เป็นส่วนหน้าม้าหรือผมสั้นด้านหน้า เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะคะเราไม่ต้องม้วนขึ้นไปสูงเหมือนช่อที่แล้วมา เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าม้วนเสร็จแล้วมันจะมีผมส่วนที่เป็นส่วนหน้าค่ะอันนี้เอาไว้ที่หลังนะแนะนำว่าไว้ที่หลัง จับได้แต่ตรงนี้ต้องระวังกันนิดนึง มันจะมีถุงมือนะคะสำหรับ ไว้แบบม้วนผมหนีบผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อถุงมือกันความร้อน ลักษณะนี้ก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่งกันอีกทีนึงเอ๊ะช่อนี้ยังไง ก็เจอช่อที่มันไม่เป็นเกลียวค่ะ นะคะ เพื่อนเห็นไหม ออกมาลอนนิดนึง ในระหว่างที่รออีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆรวบให้เป็นเกลียวเดียวกันให้เขากอดเกลียวกันอยู่นะ ก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันแนะนำว่าเพื่อนๆควรทำ ข้างบางคนถนัดขวานะคะแต่อันขอแนะนำว่าถ้าใครถนัดขวาให้ทำฝั่งตรงข้ามก่อนนะข้างที่ไม่ถนัดก่อนเพราะมันจะง่ายถ้าเราจะแก้ไขให้ข้างที่ถนัดไปเหมือนข้างที่ไม่ถนัดเนาะ อันนี้นะคะ ม้วนข้างใน นิดนึง นะคะสำหรับวันนี้ผมลอนง่ายๆนะคะแบบที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองเนาะ แล้วก็เราก็จะมาตกแต่งกันนิดนึง ซึ่งถ้าเราจะ เป๋ไป ได้ไหมคะดูสิหมายถึงจัดแต่งทรงผมอันนี้ไม่ได้ลอนไม่ไปนะคะ งั้น ก็มาตกแต่งทรงผม คลิปนี้นะคะอัดตอนวันเด็กนะคะ ก็คือ ตัดเกี่ยวได้เลยเนาะ เพื่อนๆจะแบบนี้ ก็เก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะเป็นไงคะ โอเคไหม แบบนี้นะคะ หรือจะแบบนี้เกลียวขึ้นเป็นอย่างนี้ ในผมที่มีวอลลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรนั้นเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนด้วยทรงผมเกลียวแบบนี้ นะคะแล้วเจอกันค่ะ